เด้อใครผู้ใดมาอยู่ใกล้ๆนี่ก็มากินได้จ้ามื้อนี้เด้อ
อ้าว วัดวีนเลยนะตุกุบาลเนาะเสกกับ
อืม
เพื่อนคนก็
วัด
นี่นะคะ
รอบๆนี่ก็
วีล
ระวาย
ไง
บรรยากาศดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลจ้า
ทุ่งนานะคะ
เยจะปากเยเล็กน้อยเด้อลูกเด้อ
แม่เพียวก็อุดหนุนน้ำอีร้าน
อ้าวไม่เปิดดิ
น้ำร้านค่ะ
ก็มัดแล้วตัวนี้
กับมาดามเพิ่นค่ะสองร้อยบาท
สำนักก็ได้ตีมวยนี่คือเล็กน้อยค่ะ
นะคะอันนี้ นิ้ว อันนี้กับหลานสาวสิไปเฮ็ดบุญนำกันค่ะ
มาดามงบบ่ค่อยมีปานใด ทำน้อยก่อนนะคะ
ยิ้มด้วยค่ะ
เฮ้ยินสวยด้วย
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ยิ้มแน่
นี่นะคะ
ยิน
อี
ดะลงให้ก่อนเลย
สวย
เมนูเยียเพิ่นกับเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจากกล่องเมนูเยียนี่
ให้ได้ร้อยกองร้อย
ให้ได้ร้อยกล่อง
ดอกนี่ก็งามเนาะเฮือนคนเนาะ
ต้องขึ้นร้อยกว่ากอง
อันนี้ดอกนี่สวยนะ
โอ้ดอกนี่งามแม่มันชื่อดอกอะไรไม่รู้
นิวเยียก็ทำบุญโรงทานในเทศสัญจรวันนี้กันหนึ่งร้อยกล่อง
สวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวอ้อนพักเทียมดงในคนละ
นี่นะคะ
เฮ
เก่ง
้เดวเฮ้เลยพนัน
นี่นะคะ น่ากินมากเลย
น่ากินหลายๆค่ะ
ป้าอุ้ยกับมา มาดามเพิ่นมาซอยกันเฮ็ดบุญมานี่ แล้วก็สิไปเฮ็ด YouTube พร้อมค่ะ นี่นะคะ น่ากินมากๆ
กาแฟอะรุ่นกาแฟดำอยู่นะ
โจกาแฟดีกว่า
ว่าโจะกาแฟโจะกาแฟแล้วใส่กาแฟวะ
เยอะ จะไปวัดกาแฟกะเสียบแต่เต้าหวย
พอแพม ถ่ายไม่ขึ้นกล้องมันสวยเนาะ
อืม
สวยเนาะ
งาม อืม
เออหนูเรื่องแมงเนี่ย
งามนี่เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้แมงอะไรน่ะ
นี่เด้อเฮ็ดโรงทาน
โรงทานนะคะโรงทานเทศสัญจรนะคะ อยู่บ้านอีกุดเรานะคะ
เทศสัญจรนะพ่อวันข้างล่างคนข้างเนาะเพิ่นจะได้
จ้าป้าบุญป้าอุ้ยก็ไปทำบุญด้วยกันค่ะมื่อนี้ให้แม่เพียวหันทั้งไปทำบุญแล้วไปเอาโรงทานด้วยค่ะสิไปซิมเบิ้งมื่อนี้เป็นยังไง
มันไม่เห็นสิ
<laughs> มีแต่คนอื่นเอาของแม่เพียวมื่อนี้แม่เพียวสิไปเอาโรงทานมาคือกัน
มื้อนี้ก็สิไปกินโรงทานค่ะ
กินเต็มที่เลย
ไปกินน้ำกันได้จ้าเด้อ มาดามโมโพแจกบ่หลายจ้ามื้อนี้ค่ะ
ฮะ
ทำด้วยใจนะคะมื้อนี้เด้อ
แมงสายนี้ ว้า
อ่าลูกอะไรเนาะ
ยแมงอะไรนี่ แมงครับ
สมุนนาบ้านเพิ่นก็ได้
ลูกสาว ลูกสาวเพิ่นก็มาแล้ว ลูกสาวมารับขนมจากแม่เฒ่า
เราก็จะเฮ็ดเคฟไปกินเคฟเด้อเขาจะสิมุนเคฟญี่ปุ่น
จะไม่
อ๋อเขาเฮ็ดเคปญี่ปุ่นนำ
เคฟญี่ปุ่นน้ำจ้า
แหน่สาธุน้ำเขาเฮ้ย
เนี่ยประตูก็ไม่ได้รูดอีกประตูของก็ได้
เปิดประตูให้ส้มแน่เยี่ยไปเปิดประตูให้ส้มสิ
มาเบิ่งอีกรอบกัน
ไอ้ส้มลงแล้วเด้
มาดู
เจ้าสลอย
แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะค
โรงทานบ้าน
อีกุดอีกุด
ะ
อีกุดเนาะ
อีกุดจ้า
ไปกินไปเอาลงทานนำกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะช่องแม่เพียวชาแนลค่ะ
โรงทานไปแล้วนะเจนนอกเจนวีลงทั้งนมทั้งโรง